สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกับแม่หนุ่ยทางช่องยายแหลมลำเพลิน Official จ้า พ้อพี่พ้อน้องคือเก่า แดดร่มลมตก มื้อนี้เฮาพ้อกันอยู่ตลาดเสรีพุทธมณฑลสาย 5 เด้อค่ะ เฮ็ดหยังนั่น เฮ็ดหยังหญิง เฮ็ดหยังหญิง
หนูเล่นอันบักหญ้าแม่
เออ
แม่ ลูกชายแม่เอิ้นบ่หาน
ฮะ
ลูกสิพาเล่นบักหญ้านี่
อ้าว เขาอยากอายเนาะ เขาบ่ได้ขี้ดื้อคือเจ้าของ
แม่ แม่ลูกชายยิ้มเปื่อยๆ
เออ นี่กะเล็กน้อยกำลังลงลัง อันนี้ก็เป็นรายได้เด้อพี่น้อง รายได้อีกทางหนึ่งเด้นี่ รายได้อีกทางหนึ่ง เป็นเงินเป็นคำทั้งนั้นเนี่ย ได้หลายกว่าแม่หนุ่ยพุ้นนะ อีกอันหนึ่งก็คือรับจ้างกางเต็นท์ให้หมอลำ รายได้ดีเด้พี่น้องเนี่ย แม่หนุ่ยเคยขอเฮ็ดนำแล้วเขาหัวเราะแม่หนุ่ย โอ้ย แม่เจ้าอยู่หั้นเจ้าก็ดีแล้วว่าซั่นเขาว่า ผู้ใดใช้เป็นเก็บเป็นเนาะพี่น้อง ค่าแรงที่เพิ่นเต้นน่ะ แทบสิบ่ได้ใช้เลยเด้ เพิ่นก็นี่ล่ะ เงินพิเศษนี่ล่ะ ใช้ตรงนี้ ใช้ส่วนนี้เนาะพี่น้องเนาะ เงินทั้งนั้น บรรยากาศตอนนี้ค่ะ สถานที่อาจสิคับแคบไปหน่อยพี่น้อง เวทีเฮากะบ่ได้กางเต็มเลยมื้อนี้ เฮาย่ออยู่ เฮาย่อเวที ปรับขนาดเวทีให้มันเข้ากับสถานที่ได้เนาะ แม่หนุ่ยก็สิพาเลาะแล้วบัดนี้ เบิ่งลูกเบิ่งเต้าลงลังแล้ว ป้าพี่น้อง แม่หนุ่ยสิพาเลาะ เจ๊กุ้งอะเพิ่นมาตรฐานอยู่แล้ว รายได้เพิ่น อ้าว อีหยังละทางพุ้นเลย สถานที่อันอาจสิคับแคบไปหน่อยมื้อนี้ เวทีเฮาบ่ได้สุดเด้อพี่น้อง เฮาย่อเวทีเด้อมื้อนี้ ย่อขนาดมาให้มันเข้ากับพื้นที่เนาะ ปรับให้เข้ากับพื้นที่ โอ้ย โอ้ย เจ๊กุ้ง ต่างคนต่างมีหน้าที่เนาะพี่น้องเนาะ เจ๊หวานก็มานั่งรอสแตนบาย เพื่อที่สิทำงาน เจ๊กุ้งอย่าวีนเจ๊กุ้ง ไปพี่น้อง แม่หน่อยสิ ที่จริงนี่ เวทีเฮาสิขยายออกไปอีกเด้เนาะ ความกว้างของเวทีนี่ แต่ที่นี่เนื่องด้วยสถานที่เฮาจำกัด เอา แม่นสาดแม่นอีหยังมาจองไว้ทางนี้ ล้นออกมาฮอดทางนอกแล้วบัดนี้ มื้อนี้พี่น้อง ไลฟ์สดกลุ่มปิดเด้อ พี่น้องเข้าไปเบิ่งรายละเอียดทางเพจเพิ่น สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจเด้อ ทางช่องใหญ่เพิ่น อีหลาน้อยโซเฟียสิมาปะทะอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง บนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง รับรองม่วนกุบถีบละพี่น้องคะ ต้นไม้เกิดกลางเวทีพี่น้อง ต้นไม้เกิดกลางเวที เกิด โอ้ งามไปอีกอย่างหนึ่งแล้วพี่น้อง งามไปอีกอย่างหนึ่ง สถานที่วันนี้ลานปูนอย่างดีค่ะพี่น้อง ผู้ใดบ่ทันซื้อบัตรซื้อตั๋วกะฟ้าวๆเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ มื้ออื่นเฮาก็สิไปพบพี่น้องทางพู้นล่ะ ทางรามคำแหงบ่ บ่าวตุ้ยร้อยคลิป ย่างเอาอยู่เบิดมื้อ พู้นพี่น้อง ทีมงานเราทำได้ ต้นไม้งอกกลางเวทีอะ เห็นแต่สนามเรือพระร่วงเนาะพี่น้องเนาะ ที่กอกล้วยขึ้นกลางเวที อันนี้ต้นแคนาโผล่ขึ้นมากลางเวที ทีมงานเฮาก็กำลังขะมักเขม้น <laughs> พวกคุณสุดยอดมากเลย เอาต้นไม้ไปไว้กลางเวทีได้เนี่ย พวกคุณสุดยอด
ปวดหัวเลยเนี่ย ดีใจสุดยอดเลย ขาไม่ได้ขาก็ขา
<laughs>
บ่ต้องใส่ก็ได้ เอาเทิร์น เอาเทิร์นขึ้น
สวยงามไปอีกแบบ โอ้ย
ขึ้นจังเวทีไง
เขาเจ้าสิบ่ตกหลุมบ่ ทับบ่นั่น
บ่ตกดอก บ่มีผู้มาดอก เดี๋ยวแผ่นน้อยมากางอีก
เออ มันเป็นหลุมเลยนั่น โอ้ย ห่วงนางเอกเพิ่นสิตกหลุมพุ้น ต้องหาหยังมาปิดแล้วพี่น้อง บ่ปิดบ่ได้ดอก หลุมใหญ่โพด
แผ่นน้อยเป็นหยัง แผ่นน้อย
เบิดแล้ว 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 แผ่นน้อยใส่ทั้งหมด
แผ่นน้อยแล้ว แผ่นน้อย
ต้นหนึ่งอยู่ทางพุ้น
อ๋อ แผ่นน้อยซ้ำอยู่หั่นน่ะ โอ้ย บ่ใส่ก็ได้ดอก มันบ่ใส่ไม่ยาง บ่ต้องใส่ บ่ต้องใส่
เออ เขาฟ้าวเขาหลีกกันไหม
ว่าตัวนี้บ่ใส่ดอก ใส่ตัวนั้น เอาตัวน้อยมาใส่ดีก่อน
บรรยากาศตอนนี้ อากาศดีพี่น้อง บ่มีฟ้าบ่มีฝน มาเด้อ มาเด้อ มื้อแลง มาม่วนซื่นโฮแซวนำกัน กะวันที่ 19 พี่น้องทางสมุทรสาคร กะเตรียมพบพ้อกับทีมงานเฮาได้ แม่นุ้ยได้ข่าวแว่วๆ มาแล้วว่าวันที่ 19 มีเลี้ยงลอดช่องวัดเจด 50 โลเนาะพี่น้องเนาะ จากเสี่ยฟ้าณัฐวุฒิการทอ เห็นเพิ่นทักมาบอกแล้ว วันที่ 19 เตรียมท้องไว้นะ ท่านหน่วย วันที่ 19 เตรียมท้องไว้กินลอดช่องวัดเจดเลย
ใครจะเอามา FC
เสี่ยฟ้า
ขอบคุณล่วงหน้าครับ
50 กิโล
ผมจะเตรียมลังโฟมไว้ห่อ
กินหลายๆ วันว่าติ
ได้หลายวัน
<laughs> ขอบคุณเสี่ยฟ้าค่ะ เพิ่นทักมาบอกแม่ผมสั่งขนมลอดช่องไว้ให้แล้ว 50 โลเพิ่นนะ เลี้ยงทีมงาน ขอบคุณขอบคุณเสี่ยฟ้า ให้กิจการรุ่งเรืองร่ำรวยเด้อ วันที่ 19 ได้กินแน่นอนค่ะ ผู้ใดอยากก็เชิญเด้อค่ะ หลังเวทีสาวน้อย เอาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ เอาไว้ส่ำนี้สะก่อน ขอบคุณทุกกำลังใจ <laughs> ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ย่านแต่บ่ได้กินเนาะ 19 พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ